ไว้จะพบเจอคำตอบ
วันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายเข้ามาหาพระองค์ ขอให้เราได้พบพระองค์และ
ของเขา เมื่อข้าพระองค์ไม่สารภาพบาป ร่างกาย
ทำงานใส่สูทนะครับตอนเช้าถือกระเป๋าออกมากำลังเดินทางไป ฟังเทศนาหนึ่งออกมาแล้วก็ได้รับตัวอย่าง อันนี้ที่เขาพูดคุยถึงเรื่อง ในเช้าวันนี้ขอการคืนดีจากพระองค์ ให้ข้าพระองค์ได้เข้าสู่ในอ้อมกอดของพระองค์มีโอกาสอ่านในพระธรรมสองซามูเอลบทที่หกนะครับ ซึ่งซึ่งก็ยาวนะครับแต่วันนี้ผมอยากให้พี่น้องอ่านด้วยกัน สักประมาณ ของกษัตริย์ที่ เป็นที่ของกษัตริย์ที่นั่งของเราผมผมก็อาจารย์ก็ยกขึ้นมาแล้วก็เปิด
แล้วแม่ก็บอกว่าแม่กับหนูก็ ช่วงนั้นก็พูดคุยกันแต่ว่าคิดเปลี่ยนการกระทำของเราค่ะ การให้
ต่างกับอาจารย์ครับคือ อ่า เปลี่ยนเป้าหมายคือไม่ไม่อยากเรียนพระคำ
ให้เราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันครับ
Hallelujah, Hallelujah.